นัวเนียเอากระดิ่งพี่ไปไว้ไหน ฮะทำไมที่คอไม่มี เอาไปไว้ไหน ทำหายสองอันแล้วนะ พี่ไม่ชนะทำให้ใหม่ รำคาญเหรอ อ่ะ ผมทำกระดิ่งน้องนัวเนียเสร็จละ มานี่ ไอเนีย ทำกระดิ่งหายอีกแล้วนะ รู้ตัวไหมว่าตัวเองทำกระดิ่งหายอ่ะ อยากออกใช่ไหม จะไปไหน มาสวมกระดิ่งก่อน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยที่ผมใส่กระดิ่งให้นัวเนีย เนี่ย นัวเนีย ชอบอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำบ้านให้ไหม เอา จะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม